หัดเอาเหตุการณ์ตรงนี้มาพูดด้วย
กดแล้วนะกด กดแล้ว
กดยังอ่ะกูรอฟัง ไม่ต้องตื่นเต้นนะอย่าไปฮึบนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้มา ในเหมือนในสตูดิโอนะครับในออฟฟิศผมเองนะครับก็ขอสวัสดีครั้งหนึ่งกับผมถากร บุษยภักดิ์หรือจอร์จนะครับ วันนี้ก็มา เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเอ้ยเป็นวันที่หนึ่งนะของเดือนใหม่นะครับขึ้นพศใหม่ในในเดือน นะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ของหลายๆท่านนะฮะที่เป็นวันเอ่ออาจจะเรียกได้ว่า วัดกันดูว่าใครจะมีโชคมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขออวยพรให้หลายๆท่านนะครับ ได้รับโชคนะอันมหาศาลนะครับกับหลายๆท่านนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาสรุปของเดือนที่แล้วนะฮะผมก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเต็นท์ เอส เค Auto Car นะครับที่มา เปิดนะในชุมชนหรือว่าในส่วนของถนน ตากวนหาดทรายทองนะครับชุมชนตลาดลาวนี่เองของมาบตาพุดนะครับจังหวัดระยองก็เป็นอะไรที่เรียกว่า ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับกับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับมาเยี่ยมชมรถที่เต็นท์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเต็นท์ของเราอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะฮะเต็นท์ เอส เค Auto Car นะครับก็อยู่ถนนตะกวนหาดทรายทองนะฮะก็จากแยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมาก็ประมาณกิโลกว่าอยู่ขวามือตรงไปก็จะเป็น หาดทรายทองนะฮะเลี้ยวขวาก็ปตท จี ซี นะครับก็มีรถยนต์มากมายนะฮะในเต็นท์ เอส เค Auto Car ของเรานะฮะที่ต้องมาบอกว่าขอบคุณคุณลูกค้าเนื่องจากว่าเรามีกลุ่มรถนะครับที่ตอบสนองความต้องการที่ถ้าลูกค้ามีโครงการจะเช่าหาซื้อรถยนต์มือสองนะครับมีหลายหลากรุ่น อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับก็มีตั้งแต่รถยนต์เก๋งเล็กนะฮะรถอีโคคาร์รถกระบะนะครับก็เป็นอะไรที่เรียกว่า หาซื้อง่ายตามรุ่นของคุณผู้ชมคุณลูกค้าต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเพื่อนฝูงนะครับน้องๆต่างๆที่มีโครงการที่จะออกรถยนต์ใช้สักหนึ่งคันผมเข้าใจนะในช่วงโควิดเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราเข้ามาคุยกันนะฮะทุกสาขาอาชีพนะครับก็สามารถ เช่าซื้อหากันได้เพียงแต่ว่าปรึกษาเรานะครับก็ไม่ยากนะเอกสารง่ายๆนะครับเข้ามาคุยกันนะครับมีหลายหลากรุ่นมากมายเลยทีเดียวนะฮะที่ให้คุณผู้ชมนะครับคุณลูกค้าต่างๆนะครับแม้กระทั่งถ้าสนใจจริงๆเข้ามา สอบถามนะครับแล้วก็มาทดลองขับกันก็ได้นะฮะผมก็ยินดี แต่สิ่งที่ เสียไม่ได้เลยที่จะขอบคุณนะครับกับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นมานะครับเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณลูกค้านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมจะเอามาขอบคุณแล้วก็ยังมีอีกหลายๆส่วนนะครับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ได้รับรถกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็อย่างเช่นพี่สุธีนะครับแล้วก็ครอบครัวนะพี่เลียมนะครับแล้วก็พี่สวัยพี่มานีนะ แล้วก็พี่ชัยวัฒน์อันนี้พี่ชัยวัฒน์นี่ต้องขอบคุณมากนะจากอุทัยธานีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พี่กิติพร้อมคุณลูกชายนะครับก็ได้รับรถยนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็คาดหวังว่าก็ ผมก็จะพยายามนะครับในเรื่องของติดตามหลังการขายให้ดีที่สุดนะครับซึ่งเราไม่ได้แปลความหมายว่าเราขายกันแล้วขายกันเลยเราจะไม่รู้จักกันนะครับผมยินดีนะฮะที่จะ ให้การดูแลไปจนกว่า คุณลูกค้าเนี่ยจะใช้รถหรือเปลี่ยนรถกันไปอีกคันหนึ่งเลยกันทีเดียวเลยนะฮะก็ อีกข้อหนึ่งลืมบอกไปกับลูกค้าหลายๆท่านนะผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็มีอย่างที่อาจจะล่าช้านะฮะหรืออาจจะติดขัดบางประการ ที่ทำให้เคสของท่านล่าช้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะผมติดตามให้ทุกเคส ทุกคนเช่นเดียวกันอาจจะช้าไปบ้างสักเล็กน้อยนะครับเพราะแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะมี ข้อมูลการเช่าซื้อที่แตกต่างกันไปแต่ผมรับปากนะว่าไม่เกิน ไม่เกินหรือว่ารู้เรื่องแน่นอนนะครับซึ่งในการเช่าซื้อต่างๆเนี่ยเราก็มีตั้งแต่เช่าซื้อในเรื่องของ Finance เช่าซื้อในด้านของ Leasing นะตั้งแต่ที่จะติดบูโรไม่ติดบูโรนะเพียงแต่ในเนื้อหารายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาแต่ขอ confirm เลยนะฮะก็คือผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะฮะแล้วก็ยังมีอีกมากมายที่จะรอออกกัน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยผมก็มีทีมขายมีผมถากรนะครับหรือจอร์จนะครับแล้วก็คุณหมูหวานแล้วก็คุณป้าเปิ้ลหรือพี่เปิ้ลของเราเนี่ยนะครับกับ เอส เค Auto Car นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเราก็ได้รับการสนับสนุนต่อไปนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งหากว่าเราผิดพลาดประการใดนะฮะเรายินดีรับคำแนะนำติชมนะครับจากคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีพระคุณทุกทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็จะมีในส่วนของเดือนมิถุนายนนี้เราก็จะมีรถกระบะที่เพิ่มเข้ามาอีกหลายหลากรุ่น เพียงแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะได้รุ่นไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเราก็ยินดีที่จะจัดสรรหาเอามาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของกันในราคาที่จับต้องกันได้นะครับ ก็คาดหวังนะฮะในช่วงนี้นะฮะโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะที่ผมพยายามบอกกันหลายๆครั้งนะครับรวมทั้งรวมถึงทั้ง เพื่อนพ้องพี่น้องด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพใส่แมสล้างมือนะครับเว้นระยะห่างวันนี้ผมไม่ได้ใส่แมสพอดีผมอยู่ในออฟฟิศต้องขอโทษด้วยนะครับก็มีผมคนเดียวนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้สถานการณ์กลับมาคลี่คลายโดยเร็วที่สุดแล้วก็ห่วงในเรื่องของสุขภาพด้วยความปรารถนาดีจาก เอส เค Auto Car นะครับซึ่งวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้จากรีวิววันนี้นะครับก็ขออวยพรท่านใดที่แสวงหาโชคลาภนะครับก็ให้ประสบผลสำเร็จนะครับขอให้ได้โชคได้เงินทองใช้กันเยอะๆนะครับและอย่าลืมนะมาซื้อรถมือสองกับผมด้วยนะครับกับจอร์จนะครับ เอส เค Auto Car แล้วก็ทีมงานนะครับวันนี้รีวิวนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันรีวิวหน้ากับรถสวยๆนะครับกับผมถากรจอร์จในครั้งต่อไปแล้วก็ทีมงานวันนี้สวัสดีครับ